เธอ เธอจำได้หรือเปล่า จำวัน เรา เคยมีอะไรมากมาย ทุกสิ่งดี เรามีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งเธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้าย ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าจังหวะหัวใจก็แค่เราสานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักผ่อนสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ
คุณวิลลี่นะครับอ้าว
แม็กอินทอชค่ะ
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
น้องชายสุดที่รักของผม
สวัสดีครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่เปิ้ล
สวัสดีค่ะ ค่ะ
พี่หอย
ค่ะ
ครับ
พี่แหม่ม
ครับ
ค่ะ
พี่ป่วยบกเรานะครับแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ทุกคน ของ OHO ด้วยนะครับ
อ่ารวมไปถึงพี่แม็ก
อืม
พี่แม็กด้วยนะครับก็ต้องขออนุญาตมามาแทนเขาด้วย
พี่แม็กก็เป็นผู้บริหารใหญ่สุดใช่ไหมคะ
เด็กสุดนายนี่ทีครับแม็กนี่นายนี่นี่
ครับผม นะฮะ แม็กในครับครับวันนี้ก็
ครับ
ค่ะ
ต้องกราบขอบพระคุณนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆนะครับพี่ๆแขกรับเชิญทุกท่านนะที่นี้นะครับที่ให้ความร่วมมือกับเรามาโดยตลอดนะครับแล้วก็มาในงานวันนี้
ค่ะ
ต้องขอบคุณคนอ่าน OHO ทุกคนนะครับที่สมัครเป็นสมาชิกแล้วก็
อืม
อยู่กับเรามาตลอดนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆดาราทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเรานะครับแล้วก็ให้การต้อนรับเราอย่างดีเยี่ยมนะครับ
ค่ะ อืม
เเราสัญญาครับว่ายังจะเป็นหนังสือบันเทิงนะครับที่อ่านแล้วสนุกนะครับอ่านแล้วให้สาระ
ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่เป็นเพื่อนดาราต่อไปเรื่อยๆนะครับก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆสังเกตได้ว่าคนที่มาลง
ค่ะ
OHO หน้าตาจะดูดีกว่าเป็นพิเศษ
ครับ
ทำไมอะคะ
เพราะเรารีทัชหมดเลยครับ เรารีทัชให้ดูดีอย่างแน่นอนทุกภาพครับเพราะว่าโดยเฉพาะภาพของผมเนี่ยผมจะขอร้องให้รีทัชมากๆไว้
อ๋อ เป็นเป็น เป็นการดูแลอย่างดีดูแลภาพลักษณ์เหรอ
ไม่ต้องยังดูยังดูดีอยู่
อย่าสิ
ยังดูดีอยู่
เนี่ยอีกหน่อยต้องใส่แว่นแล้วอ่ะไม่รู้
เนี่ยนะครับในปีนี้จะก้าวเปลี่ยนไปไหมจะคง
เป็นยังไงคะ
เอาไว้ในรูปแบบเดิมหรือมีอะไรแปลกๆใหม่ๆ
อืม
เอ่อสิ่งใหม่ๆที่อยากจะเพิ่มขึ้นมานะครับก็คงจะเป็นคอลัมน์ใหม่ๆนะครับแล้วก็แนวคิดใหม่ๆที่อยากจะนำเสนอนะครับแล้วก็สีนะฮะ ปกความหนาอะไรต่ออะไรเราก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
สี ค่ะ
แล้วพวกคอลัมน์ต่างๆอย่างคอลัมน์ไอ้สอยหอยมาเล่าอะไรเนี่ยครับ
หอยสอยมาเล่าครับเราเราไม่สอยหอยมาเล่านะครับ
หอยใส่มาเล่าโอ๊ย
อ๋อครับ
โอ๊ย
หอยสอยมาเล่าเนี่ยครับ
ค่ะ
หอยสอย
ยังมีอยู่ไหมครับ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่
อ๋อ
มีอยู่
นะครับ
แล้วก็จะเพิ่มคอลั อื่นๆที่น่าสนใจอีกใช่ไหมคะพี่วิลลี่
ใช่ครับก็จะมีเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ก็ตามกระแสกันไปนะครับแล้วก็พยายามจะนำเสนอแล้วก็เอ่อใครๆก็สามารถอ่านได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เด็กอ่านได้ผู้ใหญ่อ่านดีครับ
โว้ แต่ก็ต้องตักคิดว่าเธอมันน่ารักอยู่ๆก็สักพักคุยผมรักรักรักที่อยู่ๆก็มาได้ผมไม่เหมือนง่ายง่ายผมสัญญามาหน่อยเด้ได้ได้มา
หัวใจร้อนแรงเธอ
ระวังก็ยังไม่ไหวเจอเธอ แกล้งกันบ่อยๆนี้คงไม่ปล่อย
คงต้องลองลองต้อง
รักหรือจะหลอกก็รู้ไม่ต้องบอก
ขอจับใจเธอหน่อยได้ไหม
มาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอต้องมีอาการใช่ไหม ใจมันเต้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 นจังหวะ
รักแล้วเธอล่ะ
เป็นจังหวะยังไง ในก็จับได้ไหมล่ะ แล้วมีดูในวอลน่ะคิดเหมือนกันได้ป่ะล่ะส่งสัญญาณให้เราได้ได้ได้ป่ะ